สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับเรื่องราวปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถจักรยานยนต์คาวาซากิ GTO นะแล้วก็ Honda Air Blade i กับอีกคันหนึ่งคือ Scoopy i นะแต่ว่าวันนี้คัน Scoopy i เนี่ย พอดีลูกศิษย์ที่เรียนรอบวันอาทิตย์เนี่ยเขาป่วยนะครับ รถที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยและรถที่ครูกล่าวมาเนี่ยเป็นรถของนักศึกษาที่เรียนหลักสูตรวันอาทิตย์ นะโดยสัปดาห์ที่2เนี่ยที่เรียนเนี่ยคือวันที่9กุมภาพันธ์ปี68เนี่ย นะครับมันเรียนเรื่องของระบบหล่อลื่น แล้วนักศึกษาที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเรียนเนี่ยเขาก็จะนำรถของเขาเนี่ย ขึ้นมาตรวจสอบน้ำมันเครื่องบางคันก็จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วสิ่งที่เราเจอก็คือว่าคันคาวาซากิ GTO กับคันสกูปปี้ไอเนี่ย นะครับเจอปัญหาน้ำเข้าเครื่องกับน้ำเข้าห้องเฟืองท้าย นะครับซึ่งวันนั้นน่ะคือครูก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่ามันหลายคันมันวุ่นวุ่น แต่ครูก็บอกพี่เจ้าของรถ GTO กับลูกศิษย์ที่ขับสกูปปี้ไอว่าเดี๋ยวสัปดาห์สุดท้ายก็คือวันที่23มีนาคมเนี่ยก็คือวันเนี้ยที่ครูทำคลิปเนี่ย ให้นำรถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนั้นคือเราถ่ายออกแล้วเราเอาน้ำมันเครื่องใหม่เติมเข้าไปเราไม่ได้เอาน้ำยาไปฟัชชิ่งอะไรนะครับ แล้วเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยนักศึกษาเขาได้ถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาแล้วคือครูก็ลืมบอกว่าให้เก็บน้ำมันเครื่องไว้ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า สีมันเป็นยังไงพอดีไม่ได้สั่งนักศึกษาเขาดันเอาไปเท ลงถังที่เก็บเอาไว้ขายนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูอธิบายให้ท่านฟัง GTO นะครับน้ำเข้าเครื่องเข้ามาจากตรงไหน ตรงนี้นะครับ รถของพี่เขาเนี่ยตรงเนี้ยมีสายไม้วัดรอบอยู่ที่แรกมันเป็นสายมาเลยนะครับเป็นสาย นะแล้วครูก็ถามว่าสายไม้เนี่ยไม้ยังขึ้นอยู่ไหม แกก็บอกว่าตอนนี้ไมค์ไม่ขึ้นแล้วครูก็เลยตัดสายไมค์แกออกไปแล้วก็ให้ถอดสายไมค์ทิ้งไปเนี่ยก็คือสายไมค์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยสายไมค์นะครับ โดยของคัน GTO เนี่ยน้ำมันเข้าตรงนี้นะครับเพราะพี่แกบอกว่าแกล้างรถเนี่ยแล้วท่านดูนะเห็นไหมครับเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีอะไรนะมีโอลิงมี ซีลอะไรเนี่ยอยู่ตรงกับสายไมค์ตรงเนี้ยนอกจากน้ำมันจะเข้าน้ำมันเครื่องที่อยู่ตรงนี้ก็ทำไมครับออกมาได้เนี่ยท่านดูสภาพ นะครับส่วนน้ำมันเครื่องนักศึกษาเขาไปทิ้งนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นสีครีมแต่ไม่ได้ข้นเหมือนวันแรกวันที่9 กุมภานะครับ อันนี้ก็คือสภาพรั่วซีลแกนสตาร์ทนี่นะ โอเค ทีนี้ครูให้ดูต่อนะครับ ของ GTO เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์2จังหวะ ใช้ระบบบรรจุ ID แบบโรตารี่วาล์ว เราเคยเห็นในระบบเนี้ยระบบวาล์วเติมอากาศเนี่ย จากในรถมอเตอร์ไซค์4จังหวะใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่า2จังหวะไม่มีนะ2จังหวะก็มีนะครับ LS ตัวสุดท้ายก็มี GTO ก็มีเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือระบบวาล์วเติมอากาศตรงนี้คือต่อจากห้องหม้อกรองนะครับเนี่ยต่อ แล้วมันก็จะมีท่อเนี่ยท่ออากาศเนี่ยวิ่งมาเนี่ยเห็นไหม แล้วตรงเนี้ยจะเป็นชุดแป้นรีดวาล์วอยู่ตรงนี้มันก็จะเติมอากาศเข้าไปเนี่ยตรงบริเวณ port ไอเสีย ได้2เรื่องแล้วนะ เรื่องน้ำเข้าเครื่องก็คือมาจากตรงนี้นะครับตรงสายไมค์ของแกนะครับอันนี้คือครูก็แนะนำให้แกไปล้างแล้วก็หาอะไรมาอุดนะครับ เรื่องที่2ที่ได้คืออะไรครับนี่ครับ ระบบวาล์วเติมอากาศในรถมอเตอร์ไซค์2จังหวะก็มี เรื่องที่3นะครับ หัวเทียนก็มีสอนอยู่ในหลักสูตร48ชั่วโมงนะครับ สังเกตนะครับอันนี้ก็คือหัวเทียนแล้วตรงนี้มันจะเป็นขั้ว แล้วเมื่อเช้าเนี่ยตรงปลั๊กหัวเทียนของพี่เนี่ยช่างเขาเทปพันสายไฟพันมาให้แต่ว่ายางตรงเนี้ยมันหลวมหมดแล้วเนี่ยมันแข็งเขาเอาเทปพันมา อันนี้เราอาจจะดูไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยวท่านดูข้างในนะมันจะเป็นรูใหญ่ๆเห็นไหมครับขั้วมันใหญ่นี่ขั้วใหญ่ๆ อันนี้มันเป็นปลั๊กหัวเทียนรุ่นเก่า แล้วอันนี้ก็เป็นหัวเทียนแบบรุ่นเก่าก็คือมันจะมีขั้วตรงนี้มาให้ ในกรณีเราเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ มันมีไอ้ตัวนี้มาเราก็ปลั๊กอันนี้สวมเข้าไปเลยมันจะเข้าแบบแน่นๆพอดีเดี๋ยวท่านฟังเสียงนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะเข้าแน่นเป็นปกติ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราไปซื้อหัวเทียนมาเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวครูขออนุญาตมาที่ตรงนี้ เนี่ยเราไปซื้อหัวเทียนมาเปลี่ยนใหม่แล้วเกิดหัวเทียนรุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นขั้วอย่างเงี้ยมันไม่มีไอ้ตุ่มเมื่อกี้นี้มาให้ พอเวลาเราใส่หัวเทียนเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่หัวเทียนเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ย แล้วเราเอาปลั๊กหัวเทียนรุ่นเก่าอันเนี้ยไปทำการสวมเนี่ยเราจะเจอปัญหาเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ นี่ เห็นไหม เนี่ยมันจะหลวม ถูกไหมเพราะว่ามันไม่มีไอ้ตุ่มๆตรงนี้ใช่ไหมมันไม่มีขั้วหัวเทียนตรงนี้ให้ที่มันเป็นเหมือนทองเหลืองอยู่ตรงเนี้ยมันไม่มีให้ เพราะนั้นเวลาเราจะเปลี่ยนตรงเนี้ยเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนคือเราต้องดูด้วยนะครับ แล้วของพี่เนี่ยเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันหลวมเนี่ยมันแข็งแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเมษาพอหมดเมษาก็พฤษภาเข้าหน้าฝน รถของเขาวิ่งไปเวลาวิ่งน้ำก็จะกระเด็นมาใช่ป่ะครับแล้วตรงเนี้ยมันไม่แน่นแล้วครับเนี่ยมันหลวมเนี่ยมันหลวม พี่แกก็เลยบอกว่านั้นเดี๋ยวจะขอเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนใหม่ ครูก็มีปลั๊กหัวเทียนของ NGK แต่ นะครับสักครู่นะ พี่ปลั๊กหัวเทียน NGK อยู่ไหนครับ ที่ผมให้พี่ไปเมื่อตะกี้เนี่ยพี่แกะตรงยางนี้ออกให้ผม ทีนี้ไอ้ปลั๊กหัวเทียน NGK แท้ที่ครูให้พี่เขาเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตมามุมนี้ พี่จับอยู่ตรงมุมนี้ให้ผมนี่มุมนี้ แค่นี้แค่นี้ ท่านจะเห็นว่าปลั๊กหัวเทียน NGK เนี่ยรูข้างในมันเล็กใช่ป่ะครับรูมันเล็ก แล้วถ้าเกิดครูเนี่ยให้พี่เขาไปแล้วพี่เขาก็ใส่ปลั๊กหัวเทียนเข้ากับสายไฟเสร็จ แล้วพี่เขาเอาปลั๊กหัวเทียนนั่นเนี่ย มาสวมเข้ากับหัวเทียนรุ่นเก่าอันนี้ครูต้องกลับไปมันย้อนแสง เนี่ย ปลั๊กหัวเทียนข้างในเป็นขั้วเล็กแล้วเกิดครูไม่ได้ดูให้พี่เขาแล้วพี่เขาปลั๊กหัวเทียนเนี่ยมาสวมกับหัวเทียนอันเนี้ย ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะเข้าไหมครับ ไม่เข้าพอมันไม่เข้ามันหลวมใช่ไหมครับแล้วเราไม่รู้เราจะทำไมครับฝืนกดหรือฝืนทุบ
กดเข้าไป
เกิดอะไรครับ ปลั๊กหัวเทียนแตก
แตก
เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้พี่เขาต้องการเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนใหม่แต่ไม่ได้เปลี่ยนหัวเทียนใช่ป่ะครับทำยังไงครับที่เมื่อเช้าผมบอก
ถอดตรงนี้
พี่ไปเอาครีมสีแดงมาจับทำให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ
ได้ไหม
สีเขียวก็ได้เดี๋ยวครูจะให้พี่เขาถอดให้ดูครับ
ทางนี้นะครับ
อ้าว หมุนแล้วพี่เอามือหมุนได้เลยครับหลวมแล้วมั่งเนี่ย เห็นไหมนี่เราจะต้องเอาขั้วมันออกใช่ป่ะครับแล้วถึงเอาปลั๊กหัวเทียนอันใหม่อันนี้ทำไมครับไปสวมนี่แล้วฟังเสียงนี่ นี่เห็นไหมนี่อย่างนี้มันจะแน่นอันนี้คือสาธิตนะเพราะเดี๋ยวจริงๆต้องมียางไหมครับ
มีครับ
ต้องมีนะครับนี่เห็นไหมนี่แค่หัวเทียนกับปลั๊กหัวเทียนนะครับได้ไปกี่เรื่องแล้วครับ น้ำมันเข้าน้ำเข้าตรงอะไรครับสายไม้วัดรอบ ได้อะไรครับ วาล์วเติมอากาศได้เรื่องอะไรครับหัวเทียนกับปลั๊กหัวเทียน อ่ะไปดูต่อ ของพี่เขาจอดนี่น้ำมันหยดตลอดอ่ะ ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่ง รถของพี่เขามีปัญหาครับติดแล้วมันเดินเบาใช่ป่ะครับมันเบาดับ ครูก็บอกพี่เขาไปว่า GTO เนี่ย เวลาเราจะปรับตั้งรอบเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมียางอยู่นี่มันจะมียาง เป็นแกนยางขึ้นมาถ้าใครเคยใช้เลยเคยซ่อมจะรู้ใช่ป่ะครับ ก็ปรากฏว่าของพี่เขาเนี่ยมันไม่มีใช่ไหมครับมันไม่มีอ่ะ ช่างเขาทำอะไรกับรถพี่
เขาไปตัด ที่ปรับทิ้ง
ช่าง อันนี้พี่เขายืนยันนะไม่ใช่ครูมาปากปามช่างที่ซ่อมรถให้พี่ก่อนหน้านี้เอาอะไรตัด
เอามีดตัดครับ
เอามีดตัดตรงนี้ทิ้งแล้วช่างเขาบอกพี่ว่ายังไง
ไม่ได้ใช้ประโยชน์
ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรให้ตัดมันทิ้งไป แล้วมันไม่เหลือตอไม่เหลือให้เรามือไปหมุนใช่ไหมครับ มันไม่เหลือให้เราไปหมุน ครูก็บอกไม่เป็นไรมันเอามือจับหมุนไม่ได้ครูก็บอกลูกศิษย์เนี่ยเป็นเด็กอยู่เลยใช่ไหมครับว่าให้เอาคีย์มาจับแทน ทีนี้พอคีย์มาจับตรงตอมันได้แล้วเราจะทำให้รอบเครื่องมันสูงขึ้น มันก็จะต้องทำไมตัวนี้ครับคลายออกใช่ไหมครับคลายออก
คลายออก
ถ้าคลายออกเนี่ยรอบเครื่องมันจะต้องทำไมครับสูงขึ้น
สูงขึ้น
แต่ปรากฏว่าเด็กนักเรียนก็คลายออกคลายไปหลายรอบรอบเครื่องกันยังทำไมครับอยู่เหมือนเดิม ก็ไม่เห็นมันเปลี่ยนแปลงเลยครูพูดครูรู้จริงหมุนถูกทางหรือเปล่าอ่ะ สาเหตุที่เด็กนักเรียนไม่ใช่พี่เขานะครับคลายออกแล้วรอบเครื่องมันไม่เปลี่ยนแปลงเพราะอะไร เพราะว่า ไอ้ยางตัวเนี้ย เนี่ยไอ้ยางตัวเนี้ย มันเป็นยางนี่ตัวนี้ที่ครูถอกให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับตัวเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยที่นิ้วครูชี้เนี่ย มันจะต้องทำไมครับมาสวมเข้ากับตัวนี้ใช่เปล่ามาสวมเข้ากับตัวนี้ ทีนี้พอใช้งานไปนานๆเข้ายางมันหลวมไหมครับ
หลวม
มันหลวม เราหมุนในยางตัวเนี้ยเราคลายออกก็จริงแต่มันมาทำให้สกรูตั้งรอบตัวเนี้ย ขยับขึ้นได้ไหมครับ
มันไม่กระชับ
ไม่ได้มันไม่กระชับมันไม่แน่นมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ป่ะครับ
ครับ
ครูก็เลยบอกว่านี่เปิดมาอย่างนี้นี่เปิดออกมาจริงๆครูไม่อยากเปิดว่าไอ้สปริงเข็มขัดตัวเนี้ยสภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เปิดมา แล้วครูก็เอาคีมเนี่ยมาจับตรงตัวนี้ให้ดู เดี๋ยวครูขออนุญาตขันกลับพี่ขอคีมตัวเขียวเมื่อกี้นี้
เดี๋ยว
ตอนนี้คือครูตั้งให้พี่เขาเนี่ยมันติดอยู่ในรอบเดินเบาได้แล้วนะครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดูใหม่นะ มันไม่สามารถเอามือไปหมุนได้สะดวกครูต้องขออนุญาตใช้คีมเดี๋ยวครูจะหมุนเข้าให้มันเป็นรอบเดินเบาแล้วดับ หมุนเข้า
เออใส่รองเท้าไปแล้ว ให้สตาร์ทคุณใส่รองเท้า
เอาประมาณนี้ก่อนนะวานเอกชัยนะครับ
ใส่รองเท้าสตาร์ท
เปิดสวิตช์แจออนสวิตช์ไอ้นี่เลยครับดับเครื่องฉุกเฉิน ติดเครื่อง อ๋อเราไม่ได้ใส่ปลั๊กหัวเทียนโทษทีเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอก่อนนะครับสักครู่นะ กลับมารับชมมันต่อนะครับพี่เขาก็ใส่ปลั๊กหัวเทียนเข้าไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูจะให้เอกชัยนะครับ เปิดสวิตช์แจแล้วติดเครื่องแล้วมาดูว่าทีแรกมันเดินเบาดับ ติดเลยครับ เนี่ยมันจะเบาดับอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอแล้วครับแล้วครูก็บอกเขาว่าให้เราทำไมครับ มานี่ใช่ป่ะครับมาที่ยางตัวนี้ โดยถ้าเกิดเราจะเพิ่มรอบไอ้ยางตัวเนี้ยเราทำไมครับคลายออก ซึ่งไอเด็กที่เรียนรอบวันอาทิตย์เนี่ย16 17เนี่ยมันก็คลายออกใช่ไหมครับ แต่รอบเครื่องมันไม่เปลี่ยน เราเอามือมาหมุนคลายตรงนี้ไม่ได้เพราะตามที่พี่เขาบอกมาว่าช่างไปทำไมของเขาครับ
ไปตัดออก
ไปตัดทิ้งเพราะช่างบอกว่ามันทำไมครับ
ไม่มีประโยชน์
มันไม่มีประโยชน์นะ แล้วทำยังไงพอเราคีมไปจับเราคลายรอบเครื่องก็ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่าไอ้ตรงด้านล่างเนี่ยยางมันเหมือนมันบานมันหลวมใช่ป่ะครับครูก็บอกว่าให้เปิดตัวนี้มา แล้วก็เอาคีมเนี่ยมาทำไมครับ เนี่ย เดี๋ยวพี่เอามือดึงตัวนี้ให้ผมหน่อยนี่นะครับเราก็คีมมาเนี่ยจับที่ตัวเนี้ยแล้วเราก็ทำไมครับคลาย นะของมันมีประโยชน์ครับแต่ไปเจอช่างมันบอกว่าไม่มีประโยชน์ เดี๋ยววานเอกชัยติดเครื่องใหม่ เนี่ย ตอนนี้รอบเครื่องมันก็ เดินเบาได้ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีถ้ารอบเครื่องมันแรงไป เราก็ทำไมครับตรงกันข้าม ไอ้สกรูตัวเนี้ยน็อตตัวเนี้ยเราก็ทำไมเอาคีมทำไมครับหมุนเข้า ถ้าคลายออกเดี๋ยวคลายให้ดูใหม่นะเดี๋ยวครูจะเพิ่มรอบ อันนี้คลายออก เห็นไหมฮะรอบเครื่องมันทำไมครับ
แรงขึ้น
มันแรงขึ้นมันแรงไป
แรงไป
จะให้มันเบาลงทำไมครับหมุนเข้า
หมุนเข้า
เดี๋ยวร้อนแล้วเดี๋ยวมันจะแรงกว่านี้ใช่ป่ะครับเอาดับเครื่องเลย ได้ไปกี่อย่างครับ GTO น้ำเข้าเครื่องเพราะว่าเข้าตรงไหนครับ ตรงสายวัดรอบ
แต่ว่ารอบ
แล้วครูเลยบอกว่าสายมันขาดใช่ไหมครับให้ตัดมันออกไปเลยจะได้ไม่หนักรถไม่เกะกะแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยล้างให้สะอาดแล้วก็หาอะไรมาปิด จากนั้นก็ได้เรื่องอะไรครับ
ปลั๊กหัวเทียน
วาล์วเติมอากาศ วาล์วเติมอากาศแล้วก็มาได้เรื่องอะไรครับปลั๊กหัวเทียนเนี่ยเที่ยวเนี้ยแน่นปึกใช่ป่ะครับ จากนั้นมาได้เรื่องอะไรครับ ตัวตั้งรอบ ส่วนน้ำมันเครื่องเติมไปใหม่แล้วเดี๋ยวพี่ว่างอีกเดือนสองเดือนพี่ว่างๆก็ไปแวะมาถ่ายอีกทีนึง ส่วนคันสกูปี้ วันนี้เขาไม่มาเขาเป็นเพื่อนกับพี่ใช่ป่ะครับ
ไม่สบาย
ไม่สบายวันนั้นที่ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายมาเป็นไงครับ ของเขาอะสกูปี้ น้ำมันเฟืองท้าย
ของเขาน่าจะดำนะ
น้ำเข้าครับ
น้ำเข้า
น้ำเข้าเฟืองท้ายถ่ายมาเป็นนมข้นหวาน
น้ำเข้าเมืองไทย ครับ
แล้ววันเนี้ยเรียนสัปดาห์สุดท้ายไม่มาใช่ป่ะครับ
ไม่มาครับ
ท่านผู้ชมก็ไม่เห็นครูจะไปชี้ให้ดูว่าสกูปี้เนี่ย น้ำมันเข้าเฟืองท้ายอย่างไรนี่ครูขอยืมจากแอร์เบสลูกศิษย์ คือมันจะมีตัวนี้อยู่ใช่ป่ะครับเนี่ยไอ้ท่อเนี่ย ครูเคยทำคลิปบอกไปใช่ป่ะครับเนี่ยท่อหายใจ
ครับ
ไอน้ำมันเฟืองท้าย แต่ณวันนั้นสกูปี้เนี่ยไอ้ท่อเนี่ยมันไม่ได้เสียบเข้าไปในรูใช่ป่ะครับวันนั้นนักเรียนก็เห็นอยู่เนี่ยท่อมันโดเดอยู่ลักษณะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถตากฝนเวลาเราล้างรถน้ำมันก็ทำไมครับ
เข้าไป
เนี่ยเข้าใช่ไหมเข้าทางรูหายใจรูระบายวันนั้นถ่ายมาเป็นนมข้นหวานเลยแล้วทีแรกเจ้าของก็ไม่ได้อยากจะถ่ายใช่ป่ะครับลังเลว่าเดี๋ยวจะเสียตังค์แต่พอถ่ายมาปุ๊บก็จะบอกว่า ดีแล้วนะโชคดีแล้วที่ถ่าย พอเราถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้เขาเสร็จวันนั้นสกูปี้ไอเราก็ต้องเอาท่อนี้ทำไมครับ เสียบเข้าไปในรู
ใส่เข้าไป
เสียบเข้าไปในรูดิรูนี้ ก็ตัดปัญหาใช่ไหมน้ำเข้าไปในห้องเฟืองท้าย
ซ้าย
แต่เคสนี้ไม่มีตัวอย่างนะเพราะเจ้าของไม่มา แล้วก็เคสสุดท้ายครับ ครูก็บอกกับนักศึกษาที่เขาเรียนรอบวันอาทิตย์ว่า เดี๋ยวมันมีหนึ่งเรื่องใช่ป่ะครับที่เราจะต้องเรียนก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็พอดีรถนักศึกษาคันเนี้ย มีปัญหาสตาร์ทมือไม่ติดแล้วไปที่ร้านร้านก็ทำไมครับจับเปลี่ยนแบตเตอรี่เลย เผอิญว่าลูกศิษย์ก็ได้ยินที่ครูบอกว่าเดี๋ยวมีเรียนเรื่องแบต ไอ้เจ้าของรถก็เลยบอกว่าขอแบตเตอรี่เก่ากลับคืนใช่ป่ะครับซึ่งตรงเนี้ยคือครูเคยทำคลิปให้ดูไปอยู่หน่อยนึงมันก็คือแบตเตอรี่ลูกเนี้ย ที่ถูกเปลี่ยนเมื่อวันที่ครูไม่แน่ใจนะเลข1หรือเลข2อะไรเดือน6ปี67ไอ้เจ้าของก็เอามาให้ครูดูด้วยแล้วครูก็ตรวจสอบแล้วแบตเตอรี่มันก็ไม่ได้เสียอะไรนี่ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับแบตเตอรี่ไม่ได้เสีย
แล้วนะวันนั้นพอแบตเตอรี่มาถามครูก็แบตเตอรี่ลูกนี้ใส่กลับคืนให้ใช่ป่ะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ยังสตาร์ทได้เป็นปกติไหม
ปกติครับผม
เป็นปกติ
ใช่
ณวันที่มาถามครูคือวันที่9กุมภามั้ง
ครับประมาณนั้น
วันนี้วันที่23มีนาไอ้แบตเตอรี่ลูกที่ช่างบอกว่าเสียเนี่ย
ใช่ครับ ใช้งานได้ครับ
ยังใช้งานได้
แล้วก็วัดแบตวัดไฟอะไรแล้วก็มีครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นที่ครูเคยบอกไปว่าสมมติว่าลูกศิษย์ครูเนี่ยเขาไม่มีความรู้เลยเขาไม่ได้มาเรียน แล้วรถของเขาเนี่ยสตาร์ทมือไม่ติด
ครับ
แล้วช่างก็บอกว่าแบตพี่เสีย
ใช่ครับ
ให้เปลี่ยนแบตใหม่
ใช่ครับ
ช่างได้อะไรครับช่างได้ค่าแบตละ1ลูกได้ขายแบต1ลูก
อ่า
ช่างขอคิดค่าถอดเปลี่ยนแบต30 บาท ช่างได้อะไรครับค่าแรง
ครับค่าแรง
ได้ขายแบตได้กำไรแบตได้ค่าแรง
ได้แบตมือสองเลยครับ
แล้วแบตเตอรี่รถลูกศิษย์ครูก็ไม่ได้เสีย
ครับ
ร้านก็ทำไมครับ
เอาเป็นแบบ
เอาไปล้างทำความสะอาด ไปขายต่อเป็นแบตเตอรี่
มือสองครับ
มือสองถ้าเล่นป๊อกเด้งนี่ได้กำไรกี่เด้งครับเนี่ย
สามเลยครับ
3เด้งเลย ไม่ได้เสียใช่ไหมครับ
ไม่ได้เสียครับเช็คแล้ว
โชว์สตาร์ทมือให้ดูหน่อย นี่ ติด ปกติใช่ป่ะครับ
ปกติครับ
เกือบเสียตังค์เลยใช่ไหม
เกือบแล้วครับถ้าไม่เอาแบตมาก็เสียไปแล้วครับผม
ตอนนี้เรามีแบต2ลูกเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราต้องไปหลอกขายคนอื่นต่อ
<laughs>
<laughs> นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายของหลักสูตร 48 ชั่วโมงนะครับ ก็มาเรียนก็คงได้ความรู้ได้ประสบการณ์ไปในระดับหนึ่งอย่างน้อยๆ GTO น้ำเข้าเครื่องก็ได้เอาน้ำออกจากเครื่อง สกู๊ปปี้ไอน้ำเข้าเฟืองท้ายก็ได้เอาน้ำออกจากเฟืองท้าย อะไรนะแอร์เบดไอก็ไม่ต้องเสียตังค์เปลี่ยนแบตเตอรี่ฟรียังได้แบตเตอรี่ของดีของเดิมกลับมา
ครับผม
เนี่ยเพราะนั้นใครจะมาออกตัวว่าช่างทุกร้านดีเหมือนกันหมดก็คงจะไม่ใช่ จะบอกว่าเลวทั้งหมดเลยก็คงไม่ใช่มันก็มีทั้งดีไม่ดีนะมีทั้งดีและเลวปะปนกันไป นะก็มีประมาณนี้นะครับขอขอบคุณท่าน ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ